แม่โบคะ ลูกทานข้าวยาก มีคนแนะนำให้ลูกกินแบบ BLW นะคะ แต่แม่กังวลเรื่องติดคอ แต่น้องทานน้อยมาจริงๆค่ะ ป้อนไปคำเดียวก็งับปากไว้แล้ว เครียดมากๆค่ะ ควรทำไงดีคะ น้องทานข้าวมาได้สี่อาทิตย์แล้วค่ะ อืม เอาจริงๆคุณแม่ ลูกกินข้าวยาก มีคนแนะนำให้กินเป็นแบบ BLW เอ่อ จริงๆ ไอ้ BLW ก็คือว่าเป็นการกินที่ทำอาหารให้ลูกอะนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ให้ลูกค่ะ ฝึกหยิบจับนะคะเนาะ แอบเห็นต่างกับคนอื่นนิดนึง เพราะว่าอะไร คือ BLW อะค่ะ ถามว่าจะได้ประโยชน์ไหม ได้ประโยชน์มากนะ คือแม่โบต้องพูดก่อนว่า BLW อะค่ะ คือเขาจะช่วยฝึกพัฒนาการของลูกนะคะ เพราะว่าเด็กในวัยนี้โดยทั่วไปประมาณ หก เดือนเนาะ เขามีความสามารถที่จะหยิบจับอาหารเข้าปาก แล้วมันเป็นการที่กระตุ้นพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก การทำงานประสานกันของดวงตานู่นนี่นั่น แต่วิธีการนี้เราไม่สามารถป้อนลูกได้นี่แหละข้อด้อยคือเราไม่สามารถป้อนลูกได้ คุณแม่จะทำได้คือออกแรงเชียร์ คุณแม่วางอาหารไว้เนาะ แล้วก็คือเขาจริงๆเขาจะมีแพทเทิร์นการทำอยู่แล้วว่า เราจะต้องเอา เอาอะไรไปต้มไปนึ่ง หั่นปริมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ คือเราอาจจะต้องทำได้คือเชียร์เชียร์ลูกอย่างเดียวนึกออกไหม เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตักป้อนลูกได้ ทีนี้ด้วยที่ว่าเด็กนะ ต้องพูดก่อนว่าเด็กความเป็นเด็กเองอะค่ะ เขาก็ยังไม่ได้มีความอยากจะหยิบจับกินนะ ต้องพูดก่อนว่าเด็กอะคือความเด็กคือเขาจะเล่น บี้ ปลา ปลา คือ คือมันเล่นมันสนุกนึกออกไหม ส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าสนุก พอ พอ พอเริ่มเห็นแบบสนุกแล้วพอคุณแม่ยิ่งเชียร์ยิ่งเชียร์ถึงจะค่อยๆกิน แต่ในความกินต้องบอกก่อนเลยว่าจะกินน้อย เพราะ เพราะเล่น อย่างที่บอกคือ คือเขาจะห่วง ห่วงเล่นมากกว่า เพราะฉะนั้นคือแอบกังวลถ้าลูกเราน้ำหนักน้อย หรือลูกเราอ่ะมีโรคประจำตัว หรือลูกเราอ่ะมี มีภาวะที่น้ำหนักไม่ค่อยขึ้น แอบกังวลเพราะว่า ด้วยที่ว่าเขาต้องกินเองของเขาไงคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ ถ้าลูกเราอ่ะยิ่งจ่อย แม่โบไม่ค่อยแนะนำ เอาจริงๆ เพราะคุณแม่จะจะขาดใจ เอาไหมเธอ เธอจะขาดใจมาก เพราะเธอต้องเชียร์เชียร์ลูกกิน กินลูก กิน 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 อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ กว่าเขาจะเริ่มกินเป็นชิ้นเป็นอัน มัน มันใช้เวลานาน บางคนเนี่ย นู่น เจ็ดแปด เดือนถึงจะกินได้ แต่ว่าคือมันจะเหมาะสำหรับ เอ่อ เด็กที่ เอ่อ จ้ำม่ำนิดนึง คุณแม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรพวกนี้นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นคือแม่โบแนะนำว่าถ้าส่วนตัวอยากให้ถ้ายิ่งกินข้าวยากแล้วตัวเล็กอะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้ป้อนเองจะดีกว่านะคะ หรือถ้าลูกเราอ่ะ เอ้ย กินข้าวได้ดี กินข้าวได้เก่งแล้ว เออ อยากจะมาฝึกให้ลูกกินแบบว่าหยิบกินก็ไม่ได้สายเกินไป แต่ถ้าในช่วงที่เราอ่ะต้องการให้เรากินเขากินเยอะๆ แม่โบแนะนำว่า ตักป้อนจะดีกว่า เราจะควบคุมปริมาณอาหารได้ มันมันมันล่อได้ง่ายมากกว่า เพราะว่าการที่เราอะค่ะจะให้ลูกกินแบบนี้ค่ะ จริงๆคือเอ่อมันแค่ให้ลูกค่ะ ปล่อยให้เขาท้องว่างประมาณสักสองชั่วโมง จากนั้นเราก็ป้อนกินข้าวนะคะ เราก็แบบว่าอาจจะกินไปนะคะ แล้วก็เล่านิทานหรือเล่นนู่นนี่นั่นไปนะคะ คุยกับลูกไปอะไรเงี้ย เออ มันก็จะได้เอ่อในปริมาณที่ลูกได้อาหารที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแนะนำ เออ แต่แนะนำคุณแม่พลอยว่าอ่าเลิกมื้อดึกนะคะ แนะนำให้คุณแม่ค่ะ ไป ฝึกเลิกมื้อดึกก่อน ลูกจะกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้น คุณแม่ลองทำแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าลูกน้ำหนักตัวขึ้นดี กินได้ปริมาณนึงแล้วเราอยากจะมาฝึก BLW อันนั้นไม่สายนะคะเนาะโอเคนะคะแม่โบให้คำแนะนำไปประมาณนี้ แต่แล้วแต่คุณแม่ลองเอาไปชั่งตวงเอาไปชั่งน้ำหนักดูเอาแล้วกันว่าตัวเองแบบเหมาะกับแบบไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะเนาะ